ชายผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักฆ่าฮีโร่ที่แข็งแกร่งและโหดเหี้ยม ผู้ที่เกลียดฮีโร่จอมปลอมเป็นชีวิตจิตใจ และยึดมั่นในอุดมการณ์ของตนอย่างแน่วแน่ ที่เขานั้นอยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมฮีโร่และมีฮีโร่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่เขานั้นยอมรับ และได้รับอนุญาตให้ฆ่าเขาได้ คนคนนั้นก็คือออไมเท่านั้นแหละครับใช่แล้วครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านนั้นไปทำความรู้จัก hero killer อย่างชายที่มีชื่อว่าสเตนกันครับ เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex กันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรจาก Anidex ร่วมๆกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะอย่างที่เรานั้นเองนะครับได้เกริ่นไปข้างต้น ว่าวันนี้นั้นเราจะพาเพื่อนๆนั้นไปดูเรื่องราวของนักฆ่าฮีโร่อย่างสเตนกันครับว่าเรื่องราวของเขานั้นจะเป็นมายังไงกันบ้าง แต่ก็ต้องขอเตือนกันเหมือนอย่างเคยเลยครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการพูดถึงรวมไปถึง spoil เนื้อเรื่องบางส่วนนะครับในอนิเมะรวมไปถึงในมังงะ My Hero Academia อีกด้วย ถ้าเกิดใครนะครับไม่สะดวกใจนะครับในส่วนนี้นั้นก็สามารถเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้นะครับหากขีดสีดำด้านล่างนั้นหมดลงแล้วก็จะเป็นการเข้าสู่การเปิดเผยเนื้อหากันแล้วนะครับนอกจากนี้หากข้อมูลตรงไหนเนี่ยที่มีการผิดพลาดที่ทางเรานั้นได้ทำการรวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้อีกด้วยนะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับต้องการจะเพิ่มเติมเนื้อหานะครับก็สามารถใส่แท็กเวลาหรือคอมเมนต์เพิ่มเติมเนื้อหาให้กับทางเราได้เลยครับเพื่อจะทำให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นเอาล่ะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนั้นยอมรับเรื่องราวข้อตกลงต่างๆที่เรานั้นได้พูดกันมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ก่อนอื่นนั่นเองนะครับเรานั้นก็จะต้องขอพูดถึงประวัติของสเตนกันก่อนครับสเตนนั้นเป็นชายที่มีอายุอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ปีกรุ๊ปเลือดของเขาเนี่ยเป็นกรุ๊ปเลือด B ครับผมของเขานั้นเป็นผมสีดำส่วนน้ำหนักและส่วนสูงนั้นไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาใน My Hero Academia ที่เป็นข้อมูลหลักรวมไปถึง Data Book นะครับก็ไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาว่าตัวสเตนนั้นมีน้ำหนักและส่วนสูงเท่าไหร่นะในอดีตนั้นสเตนนั่นเองนะครับมีชื่อว่าอาคากุโรชิโซเมะครับซึ่งใน part อดีตเนี่ยผมนะก็จะขอเรียกสเตนว่าชิโซเมะนะครับในอดีตเนี่ยตัวของชิโซเมะนั่นเองครับเป็นคนปกติธรรมดานี่แหละแต่หลังจากที่ได้มีการเปิดตัวของฮีโร่อันดับหนึ่งอย่างออไมขึ้นมานั้นมันก็กลับทำให้ชิโซเมะนั้นกลับชื่นชอบตัวของออไมเป็นอย่างมากและออไมนั้นนะครับก็กลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขานั้นอยากจะเป็นฮีโร่ครับตั้งแต่นั้นตัวของชิโซเมะนั้นนะครับก็ได้ตั้งเป้าหมายที่อยากจะเป็นฮีโร่อย่างออไมให้ได้ครับเขานั้นจึงได้เข้าเรียนในโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งระดับ high school กันเลยทีเดียวเพื่อฝึกฝนนะครับในการเป็นฮีโร่นั่นเองแต่เมื่อชิโซเมะนั่นเองนะครับได้เข้าไปเรียนสักพักหนึ่งเขาก็เกิดความผิดหวังขึ้นมาเป็นอย่างมากเลยครับเพราะเขามองว่าโรงเรียนนั้นนะครับสอนให้คนกลายเป็นฮีโร่เพียงเพื่อผลประโยชน์ในด้านเรื่องเงินและชื่อเสียงเพียงเท่านั้นเองครับซึ่งมันนั้นก็เรียกได้ว่าจอมปลอมเป็นอย่างมากเขานั้นนะครับจึงได้เกิดการต่อต้านและผิดหวังอย่างหนักกับความจริงของฮีโร่ในสังคมที่เป็นเช่นนี้นั่นเองครับเพราะฮีโร่ตัวจริงนะครับจะต้องไม่สนใจเรื่องของผลประโยชน์ฮีโร่ตัวจริงนั้นจะต้องคอยช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนี่สิครับถึงจะเรียกว่าเป็นฮีโร่อย่างแท้จริงตามความคิดของชิโซเมะนั่นเองครับและหลังจากนั้นนั่นเองนะครับตัวของชิโซเมะนั้นก็ได้ลาออกจากโรงเรียนสอนฮีโร่ในช่วงฤดูร้อนปีแรกของเขากันเลยทีเดียวเมื่อลาออกจากโรงเรียนมาแล้วเนี่ยตัวของชิโซเมะนะครับก็ได้พยายามป่าวประกาศนะให้ผู้คนในเมืองนะครับได้รับรู้ถึงเรื่องการฟื้นฟูฮีโร่แต่นั่นเองนะครับมันก็กลับไม่มีใครสนใจคำพูดของเขาเลยแม้แต่น้อยจากนั้นตัวของชิโซเมะนะครับก็ได้ตระหนักว่า การกระทำเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมฮีโร่ให้ดีขึ้นได้ครับเขาจึงได้ทำการค้นคว้าและฝึกฝนตัวเองอย่างหนักในด้านศิลปะการต่อสู้และการสังหารนะครับเพื่อทำให้เกิดแรงกระเพื่อมของสังคมนั่นเองในช่วงเวลาการฝึกนั่นเองนะครับพ่อและแม่ของชิโซเมะนั้นก็ได้เสียชีวิตโดยที่ไม่ทราบสาเหตุครับหลังจากนั้นตัวของชิโซเมะนั้นก็ได้มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นจากการฝึกเป็นอย่างมากเขานั้นได้ตั้งชื่อให้ตัวเองใหม่ว่าสเตนฮอลและได้ตั้งตัวเองเป็นฮีโร่เถื่อนที่คอยจัดการกับพวกวายร้ายได้อย่างมากมายจนมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเขาเนี่ยก็ได้ทำการต่อสู้กับนักเคอร์ดัตเตอร์ครับซึ่งเขาเนี่ยก็ถูกชกไปที่หน้ากากจนทำให้จมูกของเขานั้นหักและหน้ากากของเขานั้นก็ต้องแตกออกครับหลังจากการต่อสู้กับนักเคอร์ดัตเตอร์เข้าไปแล้วเนี่ยเขานั่นเองนะครับก็ได้มีความคิดว่าการจะเป็นฮีโร่นั้นนะครับจะต้องไม่ปรารถนารางวัลหรือการชมเชยใดๆคนที่ทำการเสียสละตัวเองอย่างสูงสุดเท่านั้นครับถึงจะถูกเรียกได้ว่าฮีโร่หลังจากนั้นนะครับตัวของสเตนฮอลนั้นก็ได้เปลี่ยนฉายาของตัวเองนะครับรวมไปถึงชื่อเนี่ยให้มีการพลิกแพลงมากขึ้นจนกลายเป็น Hero Killer หรือนักล่าฮีโร่สเตนนั่นเองครับและเป้าหมายของเขานะครับก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับแต่อุดมการณ์ของเขานั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนไปแต่อย่างใดครับเขานั้นนะครับได้เปลี่ยนมาเป็นไล่ฆ่าพวกฮีโร่จอมปลอมเป็นหลายคนกันเลยทีเดียวโดยที่เขานั้นนะครับจะฆ่าจนกว่าสังคมฮีโร่จะตระหนักถึงข้อบกพร่องของฮีโร่ในปัจจุบันนั่นเองและนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวประวัติของสเตนเท่าที่ดูแล้วนะครับตัวของสเตนนะค่อนข้างเป็นตัวละครนะครับที่มีความคิดที่สุดโต่งเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวที่เขานั้นนะครับไม่เห็นด้วยกับสถานะของฮีโร่ในปัจจุบันถึงขั้นจะต้องฆ่าต้องแกล้งกันเลยทีเดียวล่ะครับ
粛清を繰り返すことで世間にそのことを気づかせる。
ต่อมานั้นเราจะมาดูบทบาทของสเตนในอนิเมะเรื่อง My Hero Academia กันบ้างครับหลังจากที่สเตนนะครับได้ฆ่าฮีโร่ไปแล้วเนี่ยถึง สิบเจ็ด คนและได้ทำให้ฮีโร่เนี่ยบาดเจ็บถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสนะครับไปถึง ยี่สิบสาม คนเนี่ยสเตนนั่นเองนะครับก็ได้ปรากฏตัวที่เมืองโฮสุครับเขาเนี่ยได้ทำการต่อสู้กับอินจิเนียมนะครับที่เป็นพี่ชายของอีดาจนอินจิเนียมนี่เองนะครับบาดเจ็บสาหัสหนักกันไปเลยทีเดียวต่อมานั้นเองนะครับสเตนนั้นก็ได้ถูกคุโรกิรินะครับพามายังลังลับของสมาคมวิลเลนโทมุระนั้นได้ทำการพูดคุยกับสเตนเพื่อขอให้ตัวของสเตนนั้นได้เข้าร่วมกับเขานั่นเองครับแต่ตัวของสเตนนั่นเองครับก็ไม่ขอเข้าร่วมด้วยนะเพราะว่าจุดประสงค์ของโทมุระก็คือการฆ่าออไมซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างตรงข้ามกับสเตนนะและเรียกได้ว่าสเตนนะครับเมื่อได้ยินดังนั้นก็รู้สึกว่าตัวของโทมุระนั่นเองนะครับและตัวเองเนี่ยจุดประสงค์ไม่ตรงกันครับซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนั้นเองนะครับเขาก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กับโทมุระและคุโรกิริครับจนทั้งสองคนนะครับเรียกได้ว่าต้องยอมรับเลยล่ะว่าตัวของสเตนนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแม้ว่าจุดประสงค์ของสเตนและโทมุระนั้นจะแตกต่างกันแต่ก็มีเรื่องนึงครับที่ว่าเขานั้นมีเป้าหมายตรงกันนั่นก็คือการต้องการจะทำลายสังคมฮีโร่ในปัจจุบันนั่นเองครับจากนั้นเนี่ยหลังจากที่การเจรจาของทั้งสองคนเนี่ยไม่ลงรอยแล้วก็จบลงเนี่ยคุโรกิรินะครับก็ได้พาสเตนไปยังเมืองโฮสุทันทีเมื่อสเตนนะครับไปถึงยังเมืองโฮสุแล้วนั่นเองครับเขาก็ได้บอกว่าเขานั้นต้องการจะปฏิรูปเมืองนี้ใหม่นะสเตนเนี่ยก็ได้เริ่มเปิดฉากการต่อสู้กับฮีโร่เนทีฟทันทีครับและสามารถจัดการเนทีฟไปได้อย่างง่ายดายในจังหวะนั้นเองนะครับที่เขานั้นกำลังจะฆ่าเนทีฟอีดานั่นเองนะครับก็ได้โผล่เข้ามาและโจมตีเข้าที่สเตนนะครับเนื่องจากปมความแค้นของตัวเองนั่นเองแต่ก็กลับเป็นฝ่ายของอีดาเองครับที่ถูกสเตนนั้นโจมตีสวนกลับสเตนนั้นได้มองว่าอีดาเป็นเพียงแค่เด็กเท่านั้นนะครับพร้อมกับบอกให้อีดาหนีไป แต่ด้วยความที่อีดานั่นเองครับมีความแค้นกับสเตนมันก็ทำให้เขานั้นเข้าไปโจมตีสเตนในทันทีแต่ก็กลับถูกสเตนนั่นเองครับเอาดาบแทงไปที่แขนจนเลือดไหลพร้อมกับการที่สเตนนั่นเองนะครับได้เลียเลือดของอีดาจนทำให้ตัวของอีดานั้นเป็นอัมพาตและไม่สามารถขยับตัวได้นั่นเองครับในจังหวะที่สเตนนั้นกำลังจะฆ่าอีดาเช่นกันเนี่ยตัวของมิโดริยะนะครับก็เรียกได้ว่าพุ่งเข้ามาต่อยหน้าสเตนอย่างรวดเร็วแต่ตัวของสเตนนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับเนื่องจากเขาเองเนี่ยก็ผ่านการฝึกฝนมาทางด้านร่างกายพอสมควรนะนะสเตนนั้นได้ยินคำพูดของมิโดริยะแหละครับที่บอกว่าแก่นแท้ของการเป็นฮีโร่คือการเข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนั่นเองครับมันก็กลับทำให้เขานะครับเริ่มถูกใจตัวของมิโดริยะขึ้นมาเล็กน้อยสเตนนะครับได้ทำการต่อสู้กับมิโดริยะครับแต่มิโดริยะนั่นเองนะครับก็สามารถหลบดาบของสเตนได้พร้อมกับใช้ One for All ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อยไปที่หัวของสเตนครับแต่ในจังหวะนั้นนั่นเองนะครับเขานั้นเนี่ยก็สามารถเลียเลือดของมิโดริยะเข้าไปได้ครับเพราะตอนที่ปะทะกันนั้นสเตนก็แอบเอาดาบเฉือนเข้าไปที่ขาของมิโดริยะนั่นเองนะเมื่อมิโดริยะนั้นเป็นอัมพาตสเตนก็ได้บอกนะครับว่าเขานั้นจะไว้ชีวิตมิโดริยะพร้อมกับการเดินไปหวังจะฆ่าอีดะอีกครั้งหนึ่งแต่ทันใดนั้นเองนะครับโทโดริกิโชโตะเนี่ยก็ได้เข้ามาสกัดเอาไว้นะครับด้วยพลังไฟของเขาสเตนจึงได้ทำการเข้าต่อสู้กับโชโตะอีกครั้งโดยครั้งนี้นั่นเองนะครับเขาได้ขว้างมีดเฉี่ยวไปที่ใบหน้าของโชโตะจนเลือดไหลพร้อมกับการเลียไปที่หน้าของโชโตะทันทีครับแต่ก็ถูกโชโตะนั้นปัดออกไปได้โชโตะเนี่ยเรียกได้ว่าเข้าต่อสู้กับสเตนและสามารถรับมือกับสเตนได้เป็นอย่างดีจนมิโดริยานั้นสามารถขยับตัวได้ครับโชโตะจึงได้ร่วมมือกับมิโดริยาเข้าต่อสู้กับสเตนเรียกได้ว่าดุเดือดกันเลยทีเดียวแต่ตัวของสเตนนะครับก็สามารถรับมือทั้งสองได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่เมื่อยิ่งต่อสู้นะครับความเร็วของสเตนนั้นก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับวอร์มเครื่องเสร็จนะนะแต่ต่อมานั้นการต่อสู้นะครับก็กลายเป็นสามรุมหนึ่งในทันทีเมื่ออีดานั้นได้ฟื้นจากอาการอัมพาตนะครับหรือหลุดจากข้อจำกัดของสเตนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสเตนนั้นก็ได้ตัดสินอีดาว่าเป็นฮีโร่จอมปลอมนะเพราะว่าเห็นแก่ตัวและต้องการจะฆ่าอีดาให้ได้ครับจนสุดท้ายแล้วการร่วมมือของทั้งสามคนนั้นก็กลับทำให้ตัวของสเตนนั้นโดนการโจมตีของอีดาและมิโดริยะเข้าไปเต็มๆรวมไปถึงการโจมตีของทั้งสามคนที่ต่อเนื่องและเป็นทีมเวิร์กนั้นมันก็กลับทำให้สเตนนั้นหมดสติและพ่ายแพ้ไปได้นั่นเองครับสเตนเนี่ยเรียกได้ว่าถูกมัดจับและยึดอาวุธทั้งหมดไปในทันทีพร้อมกับการถูกพาออกมาที่ถนนใหญ่ครับในระหว่างที่มิโดริยะนั้นกำลังยืนคุยกับพวกอีดะอยู่นั้นจู่ๆก็ได้มีโนมุบินมาจะจับตัวของมิโดริยะไปอย่างรวดเร็วครับแต่ reaction ภายใต้จิตสำนึกของสเตนนะครับเห็นว่ามิโดริยะนั้นกำลังจะถูกจับสเตนเนี่ยจึงได้ใช้มีดที่ซ่อนอยู่ที่ข้อมือของเขาตัดเชือกออกนะครับและเลียเลือดของโนมุที่ติดอยู่กับแก้มของโปรฮีโร่คนหนึ่งจากบาดแผลที่มันนั้นถูกเอนเดเวอร์โจมตีนั่นเองครับเมื่อโนมุตัวนั้นนะครับถูกสเตนเลียเลือดเข้ามันจึงทำให้โนมุตัวนั้นเป็นอัมพาตและไม่สามารถขยับตัวได้ทันทีครับสเตนเนี่ยเรียกได้ว่าพุ่งเข้าไปเอามีดแทงไปที่หัวของโนมุจนตายนะครับสเตนนั้นได้ทำการช่วยเหลือตัวของมิโดริยะไว้เพราะเขามองว่ามิโดริยะนั้นเป็นฮีโร่ที่แท้จริงเหมือนกับออไมนั่นเองครับโดยในครั้งนั้นนั่นเองครับสเตนเนี่ยก็ได้เจอกับเอนเดเวอร์และยืนอยู่ต่อหน้าของฮีโร่คนอื่นๆเขานั้นได้ปล่อยจิตสังหารออกมาอย่างท่วมท้นนะครับพร้อมกับบอกว่าพวกฮีโร่จอมปลอมนั้นจะต้องถูกลงโทษคนเดียวที่ได้รับอนุญาตให้ฆ่าเขาได้มีแต่เพียงฮีโร่ที่แท้จริงอย่างออไมเท่านั้นครับเหล่าโปรฮีโร่ที่ยืนอยู่ต่อหน้าของสเตนทุกคนไม่สามารถขยับตัวได้เพราะจิตสังหารอันรุนแรงของสเตนที่แผ่ออกมา หลังจากนั้นแล้วเนี่ยตัวของสเตนก็ได้หมดสติลงไปนะครับเพราะว่ากระดูกซี่โครงของเขานั้นหักจนไปเจาะทะลุปอดนั่นเองและท้ายที่สุดแล้วตัวของสเตนก็กลับถูกจับกุมเข้าไปในคุกทันทีครับอย่างไรก็ตามแล้วการกระทำของสเตนนั้นก็ได้ถูกถ่ายทอดออกไปให้ประชาชนทั่วไปรวมไปถึงเหล่า villain นั้นได้รับรู้เมื่อเหล่า villain นะครับได้ทราบข่าวในเรื่องอุดมการณ์ของสเตนที่ต้องการจะฆ่าฮีโร่จอมปลอมให้หมดสิ้นเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมฮีโร่แล้วพวกเขาหลายคนเนี่ยจึงตั้งใจจะสานต่ออุดมการณ์ของสเตนครับจึงได้เข้ามาร่วมกับสมาพันธ์ villain กันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นโทกะสปินเนอร์หรือแม้แต่ตัวของดาบีเองและนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวของสเตนในอนิเมะส่วนในมังงะนั่นเองนะครับสเตนนะก็ได้ถูกขังมาเนิ่นนานแล้วครับและขอ spoil หน่อยนะถ้าเกิดใครไม่อยากโดน spoil นะครับข้ามออกไปได้สักประมาณสามสิบวิได้เลยครับตัวเขาเองเนี่ยได้หลุดออกมาจากคุกได้สำเร็จนะครับซึ่งเขาเนี่ยหลุดออกมาได้อย่างไรเรานั้นนะครับก็อาจจะต้องขออุบกันไว้ก่อนนะนะเพราะว่าเรานั้นอยากจะให้เพื่อนๆนั้นไปตามหาซื้อหาอ่านมังงะแบบถูกลิขสิทธิ์กันนะครับลิงก์ด้านล่างเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปดูไปอุดหนุนของที่ถูกลิขสิทธิ์กันได้นะครับตรง description กดกันเข้าไปได้เลยนะ
犯罪者も
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูความสามารถของสเตนกันบ้างครับอย่างที่เรานั้นเห็นเนี่ยครับว่าสเตนนั้นมีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายเป็นอย่างมากที่เขานั่นเองนะครับก็ถูกมิโดริยะใช้ One for All ต่อยเข้าไปเต็มๆแต่ก็ไม่ได้รับความเสียหายอะไรมากมายเลยครับอีกทั้งตัวของเขานั้นยังเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าโชกโชนจนทำให้เขานั้นสามารถคาดเดาการโจมตีของศัตรูได้อย่างง่ายดายนอกจากนี้แล้วเองนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของสเตนนั้นยังเร็วมากอีกด้วยดังที่เราจะได้เห็นในตอนที่เขานั้นสามารถรับมือได้กับมิโดริยะอีดะและโชโตะได้อย่างง่ายดายทั้งนี้เองนะครับตัวสเตนนั้นก็ยังมีความสามารถในการใช้ดาบและมีดอย่างชำนาญอันเนื่องมาจากการฝึกฝนในตอนที่เป็นวัยรุ่นและประสบการณ์ในการต่อสู้ที่มากมายนั่นเองครับสเตนนั้นได้ฆ่าโปรฮีโร่ไปถึงสิบเจ็ดคนและยังทำให้ฮีโร่อีกยี่สิบสามคนได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกด้วยก็นับได้ว่าเขานะค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากกันเลยทีเดียวอัตลักษณ์ของสเตนนะก็คือ Blood Curdle ครับเป็นการที่เมื่อสเตนนั่นเองกินเลือดของใครเข้าไปแล้วเนี่ยตัวของเขานั่นเองนะครับจะสามารถทำให้บุคคลนั้นเป็นอัมพาตซึ่งระดับความนานนั้นก็แบ่งออกเป็นตามกรุ๊ปเลือดครับคนที่อยู่ในกรุ๊ปเลือด O นั้นก็จะได้รับผลกระทบน้อยที่สุดเรียงลำดับไปเรื่อยๆนะครับนั่นก็คือ O A เอ บี แล้วก็กรุ๊ป B นั่นเองครับที่จะได้รับผลกระทบในการเป็นอัมพาตนั้นนานที่สุดครับก็นับได้ว่าเป็นอัตลักษณ์ที่ค่อนข้างโกงนะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เองนะครับก็มีเงื่อนไขในการใช้งานที่ยากอยู่นั่นก็คือจะต้องทำให้ศัตรูนั้นเลือดออกให้ได้ก่อนซึ่งมันนั่นเองนะครับก็ต้องพึ่งความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างหลายอย่างและมากกันเลยทีเดียวแต่ถ้าเมื่อใดนั่นเองนะครับที่สามารถเลียเลือดของศัตรูได้นั้นก็เป็นอันจบการต่อสู้ทันทีแหละครับและอย่างที่เรานั้นได้เห็นในตอนที่สเตนนั้นแผ่จิตสังหารอันแรงกล้าออกมานั้นราวกับว่าปล่อยฮาคิราชันออกมาซะอย่างนั้นเขานั้นก็สามารถทำให้เหล่าโปรฮีโร่หลายคนถึงกับต้องอึ้งกันไปเลยทีเดียวซึ่งนี่นั้นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งความสามารถของเขาด้วยเช่นกันครับเฮ้ยพี่แกไปฝึกฮาคิมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
だから死ぬんだ。
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูความสัมพันธ์ของสเตนกับตัวละครอื่นกันบ้างครับตัวของสเตนนั้นนะครับด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเย็นชาและไม่สนใจใครเลยสนใจแต่อุดมการณ์ของตัวเองนั่นเองครับมันก็กลับทำให้เขานั้นไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ที่ดีนักต่อตัวละครอื่นๆครับแต่ที่เห็นได้ชัดนะครับก็น่าจะมีตัวของออไม้นั่นแหละครับที่เขานะค่อนข้างที่จะเคารพนับถือตัวของออไม้เป็นอย่างมากเพราะว่าออไม้นั้นเป็นฮีโร่ที่แท้จริงที่เสียสละตัวเองอย่างถึงที่สุดนะครับเพื่อต่อสู้ปกป้องผู้คนนั่นเองและในภายหลังนั่นเองนะครับก็มีอีกหนึ่งคนที่ตัวของสเตนมองว่าเป็นฮีโร่ที่แท้จริงได้นั่นก็คือตัวของมิโดริยะอิซึคุนั่นเองครับที่ตัวของมิโดริยะนั้นก็ได้พูดออกมาว่าเขานั้นจะต้องช่วยเพื่อนของเขาอย่างอีดะให้ได้แม้ว่าจะโดนอีดะไล่ไปนั่นเองครับคนถัดมาก็คงจะเป็นโทมุระนั่นแหละครับสเตนนั้นค่อนข้างจะเป็นคนที่เกลียดโทมุระเป็นอย่างมากนะเพราะเขารู้สึกว่าตัวของโทมุระเนี่ยเพียงแค่เป็นเด็กมีปัญหาคนหนึ่งแหละครับและอีกอย่างหนึ่งเป้าหมายสูงสุดของโทมุระก็คือการฆ่าออไม้มันจึงทำให้อุดมการณ์แห่งนี้นะครับเป็นข้อขัดแย้งกันนั่นเองจนถึงขั้นที่สเตนนั้นจะต้องลงไม้ลงมือกับโทมุระกันเลยทีเดียวแหละครับเพราะว่าเขานั้นไม่ได้สนใจอะไรนะครับว่าใครนั้นจะเป็นฮีโร่หรือเป็น villain เขานั้นจะทำการฆ่าหมดหากมันขัดต่ออุดมการณ์ของเขานั่นเองส่วนคนต่อมาที่สเตนพอจะมีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของเอนเดเวอร์แหละครับที่ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะเคยพบกันมาก่อนและตัวของสเตนนั้นก็ค่อนข้างที่จะแสดงความเกลียดชังในตัวของเอนเดเวอร์ออกมาอย่างเห็นได้ชัดกันเลยทีเดียวล่ะโดยเขานะครับได้บอกว่าเอนเดเวอร์นั้นเป็นแบบอย่างของทุกสิ่งที่ฮีโร่ไม่ควรมีซึ่งทำให้เมื่อทั้งคู่นะครับได้เจอหน้ากันมันจึงทำให้สเตนนั้นยิ่งโกรธและท้าทายเอนเดเวอร์เป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวและคนที่น่าจะพอมีความสัมพันธ์กับสเตนก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับในมังงะเนี่ยเดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะ
この町を正す。それにはまだ犠牲。
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องลับๆหรืออาจจะไม่ลับนะครับรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ของสเตนกันบ้างครับข้อแรกเนี่ยชุดของสเตนอาวุธของเขารวมไปถึงอุดมการณ์เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังสือการ์ตูนต้านฮีโร่ในยุค เก้าสิบ อย่างล็อบไลฟ์ฟิลนะฮะและท็อต เอ็ม ซี ฟาเลนนั่นเองครับข้อที่สองการที่สเตนนั้นจมูกหักนั้นเนี่ยมันนั้นก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังสือการ์ตูนเรื่องนินจาเต่าอีกนะมันจึงทำให้ตัวของลักษณะของสเตนเนี่ยคล้ายๆกับนินจาเต่านะก็นึกกันอยู่นานนะครับว่าพี่แกหน้าเหมือนใครนินจาเต่านี่เองข้อที่สามครับชื่อของสเตนในอดีตอย่างสเตนฮอร์นั่นเองนะครับอ้างอิงมาจากมารีอองรีเบครับซึ่งเป็นนักเขียนชาวฝรั่งเศสในศตวรรษที่ สิบเก้า นั่นเองครับเอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลรวมไปถึงเรื่องราวทั้งหมดของฮีโร่ killer อย่างสเตนแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไงเนี่ยก็สามารถพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตัวของสเตนนะครับถึงแม้ว่าเขาจะหมดฤทธิ์ไปแล้วในช่วงหนึ่งเนี่ยแต่เอฟเฟกต์นะครับที่เกิดขึ้นจากอุดมการณ์ของสเตนนะครับมันก็กลับปลุกกระแสทำให้สถานการณ์นะครับมันยิ่งปะทุและรุนแรงกันมากยิ่งขึ้นเขานั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีบทบาทเป็นอย่างมากที่ทำให้เนื้อเรื่องของ My Hero นั้นเข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับอย่างไรก็ตามแล้วนั่นเองนะครับในมังงะและในตัวของสเตนก็ยังมีบทบาทอยู่นะยังไงก็รอเพื่อนๆไปอ่านกันนะครับเอาล่ะและอย่างที่เราบอกไปนะครับว่าถ้าเกิดตรงไหนมีข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ใส่แท็กเวลาเพิ่มเติมข้อมูลให้หน้าสารบัญ Anidex ของเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า See you again later สวัสดีครับ